อืม
ฉันไม่เคยใช้เครื่องเล็กๆไปเจอหญ้าเจออะไรไปไม่ไหว
อ่าฮะ ค่าเครื่องเท่าไหร่ตา
เครื่องเดี๋ยวนี้มัน ตัวเปล่ามัน17,000 18,000นะ ตัวเปล่าไม่มีเปไม่มีหางอ่ะ
กี่แรง เหรอกี่แรงตา
15
โหฮอนด้าเนี่ยนะ
ฮอนด้าแท้นะ
อ่า
ไม่ใช่เครื่องจีน
อ่า
เครื่องจีนเนี่ยถูกตัว 7-8,000 บาทแต่ไม่ทน
อ่า อ่าฮะ
ฉันไม่เคยใช้เลยเครื่องจีน
เนี่ยต้องมาให้ตาพาออกไป ตีปลาชะโดสักวันละ เช่าตาสักวัน <laughs> สักสองคนนะตานะ หารกัน ตาค่าแรงค่าเรือค่าน้ำมันเลย <laughs> เพราะตารู้หมายอยู่แล้วเนี่ย
แค่นี้ไปกลับก็5 ลิตรก็พอ
ไอสนามกอล์ฟเนี่ยนะ โอ้ย
เขาเทวะของคงมาแล้วเลี้ยวซ้าย
เออ
ไปหนองเห่า
อ่าฮะ เดี๋ยวไว้นัดตาอีกทีหนึ่ง แม่ กว่าจะได้ <laughs> ตายเลยตา ท้อง
ตัวขนาดนี้ยังพอนั่นสำคัญมันเล็กกันนี้ นี่ก็พอกินได้ ไม่น่าเกลียด
โดนอย่างนี้นี่
เดี๋ยวนี้เราจะไปเอาใหญ่กันนี้หายากมีเหมือนกันมันหายาก
ครับ โดนอย่างนี้ไม่มีดิ้นเลยเนี่ย
จะไปดิ้นได้ไง
หงายท้องเลย
หัก กระดูกหลังหักแล้ว
เออ ได้ฝ่ามือมาตัวหนึ่ง อยู่ตรงสะพานไม้เนี่ย ลอยมาจากไหนก็ไม่รู้
โอ้ยไม่ใหญ่เท่าไหร่ ถ้าเราเนี่ยบางทีมาพักนั้นนะพักฝนตกใหม่ๆติดรอบวันไป10
เออนั่นแหละตา เออ
โล
โอ้โห ผมยิงไม่โดนติดตรงสะพานนะโหซะนั่นน่าจะมีเกือบโล รีบแล้วลมตามมันม้วนเข้าใต้สะพานเนี่ยตาเลยคราวนี้ลูกพอลูกดอกลงไป
จำได้เลยไอ้โดอย่างไอ้ทอนอย่างยายยิงตัวมันยิงหัวตะพึด
อือฮะ
แล้วจะไปบอกใครแล้วตาหามาหมดเสร็จแล้วหมดอ่ะ
กลัวมันจะยิงไม่โดนนี่ตา
ไปโท มันไม่ว่าอะไรอีกปืนพันนี้เราเคยปืนนะครับไม่ใช่
ทีปลามันขึ้นจิบมันเร็วอ่ะ
ปลาก่อนจะนั่นมันต้องขึ้นน้ำก่อน ขึ้นจิบน้ำไม่โดนเนี่ย
อ่า
พอขึ้นจิบน้ำมาเตรียม เลือกว่าจะเอาหัวหรือจะเอาอะไร
อ่า วันนั้นที่ผมยิงได้ตรงอ่อนนุชผมยิงเข้า ใต้คาง ลูกดอกวิ่งตามตัวแล้วไปทุลูกขึ้นกลางหลัง <laughs> ดึงมาเหมือนวัวน้อย
เงาะตัวงอเลย
เออ มันไปไหนไม่ได้เลยเราดึงคางมาได้อย่างเดียวเลย
ท่านเรื่องปลาไม่ใช่ใครมาล้นเนี่ย โอ้ก่อนไหมก่อน ปืนไม่มีนะ อย่างนี้ใช้ลูกกด
อ่าฮะ
เนี่ยไป ฝนท่วมโตมาเป็ดสองตัว
อ่าฮะ
สองคนก็เพื่อนไป
เอาเป็ดล่อ
ใช้เป็ดล่อลูกคอก
อือหือ
ไปเจอตามซุ้มตามอะไรเนี่ย ถ้าเป็นไข่อย่าได้ไปแตะนะไม่มีการกัด
อือฮึ
ถ้าเป็นหมัดหมา เริ่มเต้นแล้วก็อย่าเอาเป็ดอยู่สูงๆเนี่ยนะอยู่ไว้พ้นน้ำตั้ง2 ศอกอะ เป็ดมันก็พืมไว้มันเข้ามาสองตัวเขียวแล้วมันโดด
อือฮึ
พอมันโดดแล้วเป็ดออกอะ
อ่าฮะ
แล้วไปหาใบยาวาใบบัวแล้วใบอะไรอะไร หุ้มกับคันนั่นอ่ะแม่มันโดดกัดแพะโดดกัดไปนะ
อ่าฮะ โอ้โห โอ้ยเฮ้ยลม กลัวไม่ได้ยิง สักกระเบือ โดนไหม ไม่โดน ไอ้เหี้ย โอ้โห เน้นสุดๆ โหแม่ง อะไรของกูนี่ ตายแล้ว สักกระเบือ โอ้โหเด้งมาแต่ละตัว โอ้ตาย ขาวโบ๊ะเลยอ่ะ โอ้ตาย